นะคะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าได้จัดโครงการทหารใหม่อนาคตสดใสต่อต้านภัยยาเสพติดค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับทหารใหม่ให้มีความรู้เรื่องของพิษภัยยาเสพติดด้วยค่ะที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าค่ายวชิราวุธอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดโครงการทหารใหม่อนาคตสดใสต่อต้านภัยยาเสพติดโดยมีพันเอกเสนีศรีหิรันผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบห้าเป็นประธานในพิธีซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ทหารใหม่ให้มีความรู้เรื่องของพิษภัยยาเสพติดสามารถลดละเลิกยาเสพติดได้อีกทั้งเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันปลูกจิตสำนึกการปฏิเสธและต่อต้านยาเสพติดให้กับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงพร้อมทั้งดำเนินวิธีการบำบัดฟื้นฟูรักษาทางกายและจิตใจในขั้นต้นและมีกำลังใจในการฟื้นฟูด้วยตนเองโดยในโอกาสนี้ทหารใหม่ได้กล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและได้มอบดอกไม้กระดาษบันทึกพร้อมให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่ผู้ปกครองว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกรวมถึงจะได้ช่วยแนะนำชักจูงเพื่อนที่ยังหลงผิดหรือยุ่งเกี่ยวให้ลดละเลิกเพื่อตนเองและครอบครัวทางนี้โครงการนอกจากจะผู้เข้าอบรมได้รับการบำบัดรักษาทางกายและจิตใจในขั้นต้นแล้วยังได้รับความเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดและรู้จักวิธีการป้องกันตนเองไม่ให้หวนกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกทางนี้ยังได้เน้นย้ำถึงการมีอุดมการณ์ที่จะปลูกฝังให้ทหารใหม่มีใจรักชาติบ้านเมืองปกป้องประเทศชาติครอบครัวชุมชนให้ปลอดภัยและมีภูมิคุ้มกันจากภัยยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ